ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA ยี่สิบสอง ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก วิสาเกมมิ่ง บริการจำหน่ายบัตร Psn มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งแสน คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอีนะวันนี้ก็อยู่ในเกมฟีฟ่าออนไลน์สี่นะครับผมกับครบรอบนะครับสี่ปีนะครับกิจกรรมนะครับครบรอบสี่ปีนะครับคืออันนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะรอบแรกนะผมก็เอาที่แล้วเนาะ หกพัน เอ่อ หกพัน บาทครับคราวนี้เราจะมาต่อนะครับ ให้ครบ หนึ่งหมื่น นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับท่านผู้ชมนะครับผมเราอย่ารีร่ำรีรารีรอกันอยู่เลยครับจัดไปเลยครับ สี่พัน เงียมเงียม เงียมเงียม ซองสุดท้ายต้องเป็นไอคอนร้อยสิบเหรอ ผมเปลี่ยนเป็น เอ็ม ซี ร้อยบวกแปด สองซองได้ไหม <laughs> ขอเปลี่ยนเป็น เอ็ม ซี ร้อยบวกแปด สองซองได้ไหมโอเค ส่วนอันเนี้ยผมจำได้ว่าคราวที่แล้วเราเล่นครั้งละร้อยเนี่ยไม่คุ้มต้องเล่นครั้งละสิบครับต้องเล่นครั้งละสิบอันนี้ โอเครูปแบบที่สองเหมือนเดิมไป ทีละสิบคุ้มกว่า ไม่ได้เฮียอะไรเลย <laughs> ไป โอเคครบแล้วใช่ไหมอันนี้เราก็รับมาครับเสร็จแล้วทีละสิบ โอเคของวันแจ็คพอต โอเคครับ ไป ไป เหลือสิบ ได้มาสองสองติ๊กเขาเรียกอะไร สี่ติ๊ก ห้าติ๊กอีกหนึ่งติ๊ก อีกหนึ่งติ๊ก อีกหนึ่งติ๊ก อีกหนึ่งติ๊กมักยากเสมอ เอ้ยสุดยอดโอเค เราเหลืออีกสองร้อยยี่สิบเหรียญ ผมเลยไม่ได้ดูของรางวัลนี้เลยเราได้ของดีๆบ้างไหมเนี่ย <laughs> เราเหลืออีกสองร้อยยี่สิบเหรียญเพราะฉะนั้นผมว่า เอานี้แล้วกันเพราะนี้ดูจะยาก <coughs> อันนี้ดูจะยากกว่าอันนี้แล้วก็ อันนี้บวกหก เอลซี เอาร้อยห้าดีกว่าวะบวกห้าดีกว่าครับส่วนอันนี้การันตีบวกแปดนี้ยังไงก็ต้อง แอล เอช ครับ นี่มียี่สิบ ซี แอล หก แปด เก้า สิบ แปดกันตีโอเคเหมือนเดิม ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับเรามีอีก สองพันสองร้อย ครับไป ไป ปึ๊บ อัดอีกหนึ่งไปขอจบงานเลยนะ ครั้งสุดท้ายยากเสมอ โอเคขอจบงานอย่างน้อยขอได้ แอล เอช บวกแปดผมก็โอเคแล้วครับเหลืออีกพันหก ขอได้ แอล เอช บวกแปดผมก็โอเคแล้ว อุ้ยเปิดมาห้าเลยว่ะทีเดียว เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้ยเอาหน่อย โอ้ยเหี้ยอะไรขนาดนั้น เอ้ยโอเค เมื่อกี้เหมือนเห็นว่าได้บวกหกถึงบวกแปด เก้าสิบสามด้วยนะเมื่อกี้ครับเห็นแบบ โอเคครั้งสุดท้ายไปไม่ได้อะไรหรอกโอเค เท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันครับไปโอเคครับเมื่อกี้ผมไปทำการเปิดเงินมานะ บี เก้าหนึ่งเจ็ด ห้า สี่ สามหมื่นแปดพัน เอ็ม ครับเงินเพียวๆ สามหมื่นแปดพัน เอ็ม ถือว่าใช้ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยเหล่าแพ็กกันนะก็ไฮไลท์เราก็จะมี เอ็ม ซี ร้อยบวกแปดอันนี้เก้าสิบเจ็ดบวกแปดแล้วก็มี แอล เอช ห้าสิบบวกแปด สองชิ้นครับผมอุ้ยถ้าอย่างนี้ แอล เอช น่าจะราคาตกพวกเลยไหม มาเดี๋ยวเราโอ้ยนี่ยี่สิบชิ้นครับบวกสามถึงบวกแปดเอานี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก่อนแล้วกัน สี่สิบสามชิ้นครับ อันนี้ได้ลุ้นบวกห้าขำๆไปอันนี้ไปแบบไวๆครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างห่วย แบบไวๆสันติมีนา มีไหมมีลั่นๆมีแจ็คพอตฟุกๆไหม อิบงอิบบาอะไรอย่างเงี้ย เอมเร่แคนเอมเร่แคน สองพันสามร้อย เอ็ม ครับพอได้นะ ขอฟุกๆมีไหม เดเอเรราครับ ว่าไง อี บี เอส คือบัวแล้วก็สามชิ้นสุดท้ายครับโอเคไม่มีแบบจักจัก ไม่มีหลุดมาแบบจักจักครับ โอเคตรงนี้เรามี ตีร้อยบวกห้าไอคอนร้อยสิบ เอาการตีร้อยบวกห้านี่ครับไป คลาสตั้งกี่ปีวะเนี่ยเจ็ดคลาสปะ เอ็ม ซี เอ้ยไม่ใช่กัปตันว่ะเบอร์เจ็ดว่ะ ลาสันเนาะไม่น่าแพง เจ็ดร้อย เอ็ม ครับ ถัดมา เอ่อ ลบไปก่อนมันเวียนหัวไอ เอ่อไอคอนร้อยสิบแล้วกันครับ ไอบวกลุ้นบวกแปดนี้ไว้ทีหลังเอาไอคอนร้อยสิบก่อนผมไม่ค่อยได้อะไรจากไอคอนร้อยสิบหรอกครับเต็มที่ก็ไอคอนร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดไหลตีบวกครับกดตรงนอหนูครับเผื่อได้โดอ้วน เกี่ยวอะไรกับโดอ้วนวะนอหนู วิ่งมา เฮ้ย เฮ้ย อ้าวกาลินชาอีกแล้วกูโดนกาลินชาต้มอีกแล้ว โดนกาลินชาต้มอีกแล้วครับไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วกูโดนกาลินชาต้มบ่อยมาก พันแปดร้อย เอ็ม ครับ หนึ่งสองอันนี้ยี่สิบชิ้นเลยนะ อันนี้ยี่สิบชิ้นมา ลุยอันนี้ก่อนเลยครับยี่สิบชิ้นทีละสิบเลยแล้วกันเอาทีละสิบก่อนไป ทีละสิบ โอ้ อี บี เอส ไอไอ อี ยี่สิบเอ็ด นี่คือแทบ จี จี เลยสินเชนโกปะโอ้โห ใครวะเนี่ยหมีโคโมเลนโก <laughs> จืดเลยครับไม่มีบวกแปดสักตัวครับ แพ็คแพ็คกี้นี่หว่าแพ็คนี้ครับ วิ่งมาผู้รักษาประตูแน่นอนเบอร์ยี่สิบสอง เบลเยียมมิกโนเลต บวกแปดมิกโนเลตเอือ โคตรจืด <laughs> โอเคเราเหลือไฮไลท์สี่ซองครับผมมีเก้าเจ็ดบวกแปดอันนี้อันนี้ดับร้อย เอ็ม ซี แล้วก็ แอล ห้าสิบเอาอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว แอล เอช บวกแปดแล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วย เอ็ม ซี ครับ อันนี้ก่อนคละหกคลาส แม่งชอบออก อี ยี่สิบเอ็ด อี ยี่สิบเอ็ด กับ วี ที อาร์ ขอปีอื่นไม่เอา E ยี่สิบเอ็ด กับ วี ที อาร์ ครับ กดตรงสระ A ครับ เอ็ม ซี มา เอ็ม ซี มา วี ที อาร์ เบอร์ยี่สิบ เบลเยียม เอส ที เป็นเตเก้ คริสซียองเบนเตเก้ครับ เอื้ออีกแล้ว <laughs> ถัดมา เอ็ม ซี ร้อยเอาไว้สุดท้ายครับ แอล เอช ห้าสิบบวกแปดอันนี้เดี๋ยวคงต้องไปคัดก่อนนะคงต้องไปคัดนักเตะก่อนครับผมโอเคครับผมมาผมไปคัดนักเตะมาเรียบร้อยนะครับมีติดอติซอนมาด้วยตัวหนึ่งนะน่าจะเปิดได้หรือเปล่า <laughs> แอล เอช บวกแปดครับผม แอล เอช บวกแปดครับนะ ราฟห้าสิบครับสองซองครับ ซองแรกกดมุมซ้ายบนอีกซองหนึ่งกดมุมขวาล่าง ซองแรกก่อนครับจัดไป ไม่ติดลางไม่ดีเลยเฮีย คนไม่ติดทีที่สอง โอเค ครั้งที่สามถึงติด วิ่งมา เบอร์ยี่สิบเอ็ดอิตาลีอังเดรียเปโล อีกทีหนึ่ง ขวาล่าง เออ ไป สเปนปู่โย ครับ ปู่โยสองหมื่นเอ็ม ตองสุดท้ายครับ ต้องแบกแล้วนะ เอ็ม ซี ต้องแบกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดนักเตะแป๊บนึงแล้วกัน เอ็ม ซี ครับต้องแบกแล้วนะดับร้อยครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้เลยแล้วกันนะอยากได้อยากได้หลายตัวเลยครับเน็ตวงเน็ตเวทกุลลงกุลลิตโดองโดอ้วนอะไรมาเหอะ ตัวดีๆเยอะครับ เอ็ม ซี นะ ตัวดีๆบวกแปดเยอะครับ ขอเทพๆหน่อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้นะผมยังไงถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องกอราอิอิหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ โอเค เอ็ม ซี บวกแปด กดตรงไม่โทร ขอร้อง เพิ่ม ดีๆนะมึง นี่มา เบอร์สิบว่ะ สวีเดน อีปาเหรอ อุ้ย สลาตันอิบราฮิโมวิชเฮีย โอเค โอเค ผ่านฉลุยครับ ผ่านฉลุย สลาตันอิบราฮิโมวิชครับ เฮ้ย ผ่านฉลุย โอเค โอเค สวยสวยสวยสลาตันครับ เอ้ยเอ้ย ได้เลยอ่ะ ได้ได้ แล้วได้ แล้วได้ ไอ้ได้ลิงก์ยูเวนตุสด้วยครับผม เฮ้ย โอเคเลยว่ะ ยอดเยี่ยมเลยว่ะ โอเค โอเค ดีใจ ดีใจ โอเค เรามาดูภาพรวมวันนี้กันนะครับผม เราเปิด เอ่อ เงินไปได้ทั้งหมด สามหมื่นแปด สามหมื่นแปด อ่า รวมกับอิบา ก็ตีไป อ่า ตีไปทั้งหมด แสนหก แสนเจ็ด แสนแปด แสนเก้า หนึ่ง สอง เราเราสองแสนสามแบบกลมๆ ไม่ได้หักภาษีไม่ได้อะไรนะแบบบัตรแบบโง่ๆเลยครับสองแสนสามครับ และยังมีแพ็คไม่ได้เปิดอีกเพียบครับ โอเคนะผมว่ากิจกิจฉลองครบรอบสี่ปีนี่ผมพูดตรงเลยนะ ดีเลย <laughs> คือดีเลยอะไม่ได้ดีอย่างนี้มานานแล้วครับ โอเคได้อิบามาด้วยนะ ได้อิบามาด้วยครับ อิบาผมเพิ่งใครเพิ่งได้ใครยังไม่ได้ดูคลิปตีบวกบล็อกบาร์ผมอย่าลืมไปดูนะครับ อิบานี่ผมเฮีย บอกเลย อิบานี่คือแบบ พยายามตีอยู่นะ พยายามขึ้นบวกห้าอยู่ครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม